สวัสดีครับผมเจอกันอีกคือเก่านะครับ ในช่องของโพลิมับมิวสิกนะครับวันนี้นะครับผมนะครับก็ได้เดินทางนะครับ มา ปรับแต่งหน้าจานคือเก่านะครับ หลังจากที่ผมมา หลายมือนะครับ ที่ผมไม่ได้เห็นคลิปนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับในการปรับแต่งหน้าจานนะพี่น้องหาสัญญาณเนาะสัญญาณมันบ่เห็นนะครับ ผมมีสัญญาณนะครับ ผมก็มาปรับใหม่นะพี่น้องเนาะ นะครับในสกลนครนี่ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้นะครับเด้อ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า หนึ่งนะครับเด้อสามารถติดต่อผมได้นะครับเด้อนี่ครับผมมาปรับจานดาวเทียมนะผมใช้เบอร์สัญญาณนะพี่น้องเนาะ ว่ามันได้ครบบ่นะครับเนาะโอเคนะครับเนาะ แดดแห้งนะครับมื้อนี้นะครับนี่ นี่ครับบรรยากาศนะครับ รอบๆนะพี่น้องเนาะอ่า นะครับผมไปทุกที่นะครับในจังหวัดสกลนครนะครับโดยเฉพาะตำบลเมืองลายนะครับ หรือว่าเขตอำเภอเมืองผมไปได้เบิดนะครับพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> เส้นแหบ <coughs> อยู่น้ำนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า หนึ่งนะครับติดต่อได้นะครับเด้อในจังหวัดสกลนครนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งสัญญาณกันนะครับเด้อบันเด้อ นะครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ผมอยู่ถึงหลังคานะครับ ถึงหลังคาสวมเนาะ นี่ครับมาเบิ่งสัญญาณกันพี่น้องบัดนี้ <coughs> นี่ครับ <coughs> ตัวนี้นะครับช่องสามนะพี่น้องเด้อนี่ ครับช่องสามนะครับช่องสามในสี ค่อนข้างที่สีหายากนิดนึงนะครับช่องสาม <coughs> ส่วนมากมันสีหายนะครับช่องสามเนาะ อันเดี๋ยวเบิ่งช่องเจ็ดมันครับ ช่องเจ็ดสามห้าเนาะ เอาเบิ่งช่องเจ็ดเด้อครับบัดนี้ มันจะเริ่มนี่ครับช่องเจ็ดนี่ ช่องเจ็ดมานะครับนี่ครับอาจจะบ่เห็นค่อยเห็นเด้อครับเด้อ ค่อยเห็นภาพนะครับเพราะว่ามันอ่าตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงเที่ยงนะครับนี่ครับ นี่ครับ ช่องเจ็ดก็มีนะครับนะเอา วันนี้ส่งโมโน่นะครับเนาะ <coughs> โมโน่ยี่สิบเก้านะครับ ผมจะเอาช่องที่มันหายากนะครับ ช่องสามช่องเจ็ดนะครับ นะครับโมโน่นะครับยี่สิบเก้านะ นี่ครับนี่นี่ครับนี่ นะครับได้นะครับเด้อ ได้เบิดนะครับเด้อช่องใดก็ได้เนาะ นะครับวันนี้ช่อง ช่องยี่สิบสามเนาะเบิกไฟเนาะ เอาเบิ่งช่องเบิกไฟก่อน อืม นี่เบิกไฟครับเบิกไฟ นะครับ นี่ครับ นี่เบิกไฟได้เด้อ สามห้าบัดนี้สามห้าเท่าไหร่วะ ไทยรัฐเปาะ เอาเบิ่งช่องไทยรัฐเด้อครับเด้อ นี่ครับช่องเจ็ดเนาะตอนนี้ โอ้ยไทยรัฐมันช่องสามสิบหกเนาะช่องสามสิบหกเด้อบัดนี้เด้อ <coughs> อ๋อไทยรัฐมันช่องใดแล้วมันนี่ นะครับ เห็นเด้อ ช่องสามสิบสองเนาะ แม่นบ่ ไทยรัฐครับอ๋อสามสิบสองไทยรัฐนะครับเนาะ นี่นะครับมีนะครับเด้อ ใช่ละโลโก้นะครับ เนี่ย ได้ครบไปได้ครับเด้อนี่นะครับ สัญญาณในเบิดเด้อครับเนาะ เอาเดี๋ยวเบิ่งช่องสามใหม่เด้อ นี่ครับช่องสามครับ นะครับ นี่ นี่โลโก้ช่องสามนะครับนี่ นี่ครับเรียบร้อยนะครับในการติดตั้งจานดาวเทียมของผมนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะประกอบฝาเข้าไปนะครับ สำหรับฝาอยู่ใส่ละ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสวมหมวกมันลงไปนะครับเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับผม